มาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวอีกนะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศ มานอกสตูดิโอนะครับ คราวนี้ก็ มาที่ น้ำตกหลวง นะครับ สิริภูมิเป็นน้ำตกหลวงแล้วก็เป็นอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อยู่ในพื้นที่ของอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ น้ำตกที่นี่เนี่ยจะสวยแล้วก็ไม่เหมือนชาวบ้าน นะไม่ได้ไปไม่ค่อยเหมือนจากที่อื่นนะฮะก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูฮะ รอบๆนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่น้ำตกไหลลงมานะครับ น้ำตกสิริภูมิ น้ำตกหลวงสิริภูมินะฮะ เป็น ชื่อตามพระนามซึ่งได้รับพระราชทาน จากในหลวงนะครับ เป็นในหลวง ในรัชกาลที่ 9 นะครับ ชื่อน้ำตกหลวงสิริภูมินะครับ สำหรับน้ำตกหลวงสิริภูมิเนี่ย ชื่อเดิมนะครับคือ น้ำตกเลาลีด้านซ้ายนี่ก็เป็น ที่สถานที่ท่องเที่ยวมีซุ้มกาแฟอะไรประมาณนี้ฮะ เราต้องเสียเงิน 20 บาทก่อนนะฮะจากเจ้าหน้าที่ แล้วก็ เดินด้วยเท้าเข้าไปประมาณ 160 เมตร เจ้าที่เข้าไปอย่างนั้นนะฮะนี่คือจุดที่มาก็คือน้ำไหลลงมา สวยสะอาด สะอาดเลยทีเดียวนะครับ มี หุ้นส่วนถามว่าผมใช้กล้องอะไรถ่าย ทำไมเดินถ่ายแล้วมันนิ่งจังเนี่ยเดินไปทั้งหมด 160 เมตรนะครับ น้ำตก ตอนนี้ที่มาเนี่ยตอนนี้ก็ ฝนก็ตก นะครับ ฝนก็ตกบ้างเล็กน้อยแล้วก็เบาลงไปแล้ว น้ำค่อนข้างจะเชี่ยวเพราะว่าเพิ่งมีฝนตกแต่ใสฮะ ใสมาก นะครับ แล้วก็นี่คือจุด นี่น้ำตกนะครับ น้ำตกนี้ไหลมาจากหน้าผาข้างบนนะครับ ดูน้ำตกหน้าผาข้างบนเนี่ย เป็นน้ำตกที่ อยู่สูงไหลมาตรงๆเลยชันๆเลยนะฮะจะดูไกลๆ นะครับ โอ้ถ้าใคร ได้มาบรรยากาศแบบนี้ต้องบอกว่า สดชื่นนะสดชื่น สุดๆเลยนะฮะสดชื่นสุดๆเลย บรรยากาศดี นะครับ เดินขึ้นไปตรงนี้จะมี ข้างบนนี้จะมีลานนะฮะ มีศาลาอยู่ มี ต้นไม้สวย อาจจะเป็นใบเฟิร์นแล้วแบบต้นอะไรไม่ทราบ นะครับ นี่ นะครับ นี่เรามาเจอน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะจุดที่น้ำตกผ่าน ขอบ ถ้ามองมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีจุดที่ตกลงมา เดินขึ้นไปต่อนะครับ เดินขึ้นไป <laughs> นี่ก็ ถ่ายมีทางแยกสองทาง ไม่รู้ไปทางไหน <laughs> เราไปทางนี้ดู นะฮะ อ๋อก็คือจะมีบ้านพักเจ้าที่หรือบ้านพักใครสักคนอยู่นั้นนะ เนี่ยที่น้ำที่ท่านเห็นเป็นเหมือนสายยางเนี่ยนะก็เป็นประปาหมู่บ้านนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยจุดนี้โอ้ เป็นป่าสวยเลย นะครับ ก็ อยู่ที่ ศาลานี้มีอะไรน่าสนใจบ้างอ๋อเขามีป้ายแนะนำ บอกว่าสวนหลวง สิริภูมินะครับ เป็นอาณาจักรของเฟิร์นอ๋อใช่ใช่ก็เป็นเฟิร์นจริงๆเต็มเฟิร์นเต็มไปหมดนะฮะ มีการค้นพบฟอสซิลของบรรพบุรุษของเฟิร์นทำให้ทราบว่าเฟิร์นได้กำเนิดขึ้นมาในโลกนี้เมื่อ350 ปีล้านปีก่อน ที่จะมีไดโนเสาร์เกิดขึ้น มาบนโลกนี้ซะอีกนะครับยุคนั้น บรรยากาศท้องฟ้าสลัว เต็มไปด้วยหมอก บรรยากาศ สภาพสิ่งแวดล้อมเป็นห้วยและหนองน้ำ นะครับบรรพบุรุษของเฟิร์น ต่างพากันยืดตัวแผ่กิ่งก้านผ่านเมฆหมอกสู่แสงอาทิตย์ เบื้องบน ทำให้พวกมันมีขนาดใหญ่โตมหึมากว่าตึกถึง10 ชั้น นี่นะครับเฟิร์น ไม่ธรรมดานะครับ ในเวลาต่อมา โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ใน หลายส่วนนะฮะ หลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งเกิดไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเฟิร์นยังมีการปรับตัว ลดขนาดของตัวเองลงและสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้จวบจนปัจจุบัน <coughs> และพบว่ารูปร่างหน้าตายังคล้ายกับ บรรพบุรุษของมัน ไม่มีผิดนี่คือเฟิร์น ใบเฟิร์นที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ นี่ใบเป็นอย่างนี้ กาลเวลาอันยาวนานหลายร้อยปีนี่เองนะฮะส่งผลให้เฟิร์นมี มากกว่า10,000ชนิดในโลกสำหรับประเทศไทยสำรวจพบเฟิร์นกว่า600ชนิดกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคสำหรับ เนื้อที่8ไร่ของสวนสิริภูมิแห่งนี้ได้มีการรวบรวมเฟิร์น ทั้งของไทยและก็ต่างประเทศประมาณ30สกุล50ชนิดมารวมกันที่นี่นะครับ บรรยากาศเขียวๆแบบนี้ นะครับ ใครอยู่ต่างประเทศนี่ก็คิดถึงประเทศไทยเลย ไปเที่ยวต่างประเทศนี่ต้องเที่ยวไทยให้หมดก่อนนะฮะ สำหรับใบเฟิร์นดูเรื่องราวของใบเฟิร์นเรียบร้อยนะครับมาดูในดอกไม้สวยๆก็เดินต่อขึ้นไปนะฮะเมื่อกี้แวะ ตรงบริเวณ ศาลานะครับเอาละก็เดินไปนิดหนึ่ง นะฮะตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ฝนตก ลื่นหน่อย นะครับก็เดินต่อกันนะ เดินต่อกันก็ขึ้นไปข้างบนนะฮะข้างบนนี้ ก็ นี่ก็เป็น จุดที่มีน้ำตกอีกแห่งหนึ่งนะฮะ ไปดูปึ๊บ ยัง ปึ๊บมาไปละนะ นี่ น้ำตกอยู่ตรงนี้ นะ ปึ๊บ มาเริ่มเห็นน้ำตกมากขึ้นแล้ว นะครับ ต้องเดินขึ้นไปอีกนะฮะเพราะมันเป็นหน้าผาสูง เดินขึ้นไปอีก เขาบอกว่า160 เมตร รู้สึกว่าก็เดินมาไกลนะ <laughs> ฮึบ ขึ้นไปอีก โอ้ เส้นทางชันขึ้นไปเลยนะครับ รอบๆที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเฟิร์น อย่างที่ว่านะ350 ล้านปี โอ้โห เกิดแล้วตายกี่รอบเนี่ย นะ ต้นเฟิร์น นี่ก็เป็น เฟิร์นแล้วเนี่ย นะครับ เต็มเลยขึ้นไปนู่นเลย นะฮะ เดินขึ้นไป นะครับ เดินขึ้นไปอีก เรื่อยๆใกล้ละใกล้ความจริงละ <laughs> ใกล้ความจริงแล้วเดินขึ้นไปอีกเรื่อยๆ นี่เจอแล้วน้ำตกสิริภูมิ นะฮะ เจอแล้ว น้ำตกสิริภูมินะฮะ เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผาสูงนะครับ ชื่อเดิมเล่าลึนะเอาบางข่าวเขียนว่าเล่าลึ หรือน้ำตกสองพี่น้องอ๋อ ซึ่งมาจากนายเล่ากับนายลึสองพี่น้องชาวเขาพะมงเป็นคน สองกลุ่มนะฮะแต่ในเน็ตเขียนว่าเล่าลือ นะฮะปรากฏว่าเล่าลึเป็นสองชื่อของสองพี่น้องนะครับ ซึ่งมาเจอกันข้างหลังก็เปลี่ยนชื่อเป็นน้ำตกสิริภูมิ ตามพระปรมาภิไธยของสมเด็จพระนางเจ้า พระเจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง และสมเด็จพระนางเจ้านะครับอ๋อ ครับเป็นน้ำตกสิริภูมิ น้ำตกที่ เห็นอยู่ก็เกิดมาจาก ดอยอินทนนท์ และไหลลงมาจากเบื้องล่างนะครับเพื่อหล่อเลี้ยงชุมชนเล็กๆที่เป็นขุนเขาอยู่กลางๆนะ แล้วก็ เป็น พื้นที่ ลุ่มน้ำแม่กลางซึ่งส่งต่อไปยังแม่น้ำปิงและแม่น้ำสายสำคัญซึ่งถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนนับล้านคน ลำธารนี้ก็บอกว่าเป็นลำธาร น้ำตกสิริภูมินี้ไม่เคยเหือดแห้งไม่ว่าจะฤดูกาลใดๆบ่งบอกให้เห็นว่า พื้นป่าเป็นถิ่นกำเนิดยังคงมีความอุดมสมบูรณ์และทำหน้าที่ของมันอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง นะครับอ่ะลองเดินไปดูกันนี่แหละน้ำตกสิริภูมิ นะฮะ หรือน้ำตกเล่าลึของสองพี่น้อง นะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามีอยู่แค่นี้ใช่ไหมฮะเอาละแหงนขึ้นไปดู นู่นนะน้ำตก นู่นบนนู่นเลยนะฮะ น้ำตกเล่าลึ อยู่บนนู่นเลยหรือว่าน้ำตกสิริภูมิ นะครับอยู่ไกลมากอยู่สูงมาก ครับบนนู้นเลย นะครับไหลจากบนนู้นนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่าง ไหลลงมาแล้วก็ ที่เราเห็นตามจุดต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่ไหลลงมา มีแป๊บน้ำต่างๆที่เราเห็นอาจจะมีแป๊บน้ำอยู่นู้นนะครับ น่ะเป็นน้ำประปาภูเขาเนี่ยก็ใช่เป็นประปาภูเขา นะฮะน้ำใส นะใสสะอาดกริบเลย นะสวยมากแต่ว่าช่วงนี้มันหน้าฝน ไม่เหมาะไปเล่นน้ำเพราะว่าอาจจะเกิดน้ำป่าได้โอ้โหบนนู้น สูงมาก นะครับสูงมากสูงมากยังไม่จบนะยังมีเส้นทางเดินไปต่ออีก อ๋อเป็นทางรถอีก170 เมตร นะครับ โอ้มาดูฝั่งนี้ สวยงาม โอ้ ช่วงนี้น้ำป่า ฝนตกนะครับ เส้นทางเดินต่อไปอีกนะ ก็เป็นเส้นทางที่มาจากถนนอีกมุมหนึ่งนะครับเข้ามาอย่างจุดนี้ นี่แหละจุดที่เราต้องการมาถึงนะครับ น้ำตกสิริภูมิน้ำตกหลวง นะครับ สวยงาม สมคำเล่าลือ นะครับนี่คือน้ำตกหลวงสิริภูมิ เอาละเรามาถึงกันแล้วนะครับสำหรับน้ำตกหลวงสิริภูมิ นะครับก็เป็นพื้นที่ที่ต้องเรียนท่านผู้ชมว่า สวยนะครับสวยมากเลยล่ะไม่ใช่สวยธรรมดา นะครับสวยมากเลย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ผมเชื่อว่า คนไทยหลายๆคนอาจจะไม่มีโอกาสมาด้วยซ้ำไป นะครับแล้วก็ เป็นสถานที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นะครับแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้านะครับ มาแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ ถึงแม้ในหลวงรัชกาลที่9ท่านสวรรคตไปแล้วแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ความดีที่ท่านทำไว้ได้เห็นน้ำตก ที่มีพระนามของพระองค์ท่านก็มีหลายจุดที่พาไปเที่ยว นะครับเอาละนี่คือจุดที่พามาเที่ยวในวันนี้นะครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
แดดร้อนร้อนมาถึงนครสลับเดเม กาพาแสงเรืองอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทินนกรจะลาโลกไปไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทินนกรจะลาโลกไป ไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม To sunshine, the golden sun turns the blue sea. Prince the hill and goes the rum tree. Happy be my love at sundown. To sundown, the multicolored dancing sunbeam. Bright shines on in my heart's dream. Of the one I love at sundown. The birds come to find it, a peace they P and Q. The white bird sings to rest, and so do I answer you. To sundown is when the sings the sun comes twilight. There is down a breeze the cure night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็นจบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่าง ห่างเย็นก่อน ยามเราฉันจะจร จากกัน ไป
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้ว กดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีก2คลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ